งานหลังน้องเจนะครับนี่ ลอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานอาเจกนะครับน้องเขาดูแลงานได้ดีมากๆนะครับ สวยทีเดียว นะครับ เลี่ยมไปหมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับ เราจะต่อกันโซนนี้นะครับ ผมเนี่ย จะไล่กันลงมาตรงนี้นะครับ นี่หน้ากากเราจะยังไม่ทำนะครับ ผมเดี๋ยวเรามา
กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจก เก้าสิบ เอส นะครับผมเจกกวนอูครับก็วันนี้นะครับต่องานน้องเจเจโบ นะครับเทอร์โบจริงๆมาไม่ขาดนะครับก็เดี๋ยว วันนี้นะครับเมื่อวาน ครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วผมทำไว้ค้างไว้ที่ชุดเกาะ ข้างซ้าย เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งข้าง วันนี้เหลือข้างขวาเหลือหน้าผู้หญิงไม่รู้ว่าน้องมันอยากได้ตรงไหนก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำให้น้องก่อนนะครับมันจะได้เห็นเนื้องาน ก็ น่าจะเป็นหน้าผู้หญิงนะเห็นเกริ่นๆไว้ว่า อยากได้เห็นให้มันเห็นหน้าผู้หญิงจะชัดหน่อยเพราะว่า หน้าผู้หญิงเนี่ยเขาเดินเส้นน้ำไว้มันดูไม่ชัดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเจกดูคร่าวๆไว้ว่ารู้สึกว่าเหมือนตามันจะเอียงข้างหนึ่งในข้างที่เอียงนะครับรู้สึกจะเอียงข้างหนึ่งต้อง ต้องเอาเงากบเข้าไปแล้ว ต้องแก้ตาใหม่ข้างนะครับเดี๋ยวเราลองไปรับชมกันครับผมว่าออกมาเป็นไง ก็เนื้องานวันนี้นะครับนี่เจกทำนี่นะครับ วันนี้ใส่หน้าผู้หญิงเข้าไปครับผมเงาหน้านะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับอ่านี่เงาหน้าผู้หญิงนะครับที่เจกใส่ไว้นะครับปั๊บยังไม่เสร็จดีนะครับ วันนี้เราทำตรงนี้นะครับหนึ่งจุด ดอกไม้นะครับใส่ด้านบนไว้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตว่าสีจะมาแล้วนะครับสีมาแล้วนะครับ ว้าบ อือหือ ค่อยๆเก็บกันไปครับผมเนี่ย โอ้แน่นอน มาครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้องานวันนี้กัน ยังไงครับ ได้หน้าผู้หญิงไปนะครับป๊าบขึ้นมาครับ จัดดอกไม้ไปหนึ่งดอกวันนี้ อ่ะนี่นะครับ จัดบนหมวกไปนะครับ อ่ะอันนี้คือโซนที่วันนั้นทำไว้นะครับ อ่านะครับก็เห็นกันแล้วนะครับ สรุปคร่าวๆวันนี้ก็ได้หน้าผู้หญิงไปนะครับ หน้าผู้หญิง เสร็จปุ๊บก็จะได้ดอกไม้ไปอ่าได้บนยอดหมวกไปนะครับสองข้างนะครับ แล้วก็ได้เส้นไปนิดหน่อยทำ background background เนี่ยเจกจะต่อไปเรื่อยนะครับ ต่อลงไปเรื่อย เนื่องด้วยว่าข้างล่างเนี่ยน้องเขาจะแบบรู้สึกว่ามันจะกระตุกกระตุกอ่ะน้องเขาขอ ข้างบนๆก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนื้อไปประมาณเท่านี้นะครับ ก็ท่านใดติดต่องานนะครับ ผมใช้เฟซอาเจกนะครับ ภาษาไทยออ่างสระอาสระเอ จอจานไม่ได้คูกอไก่นะครับ เท่านี้นะครับ อ่าอาเจกนะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับ ติดต่องานเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ